ว้ายไอ้บ้าคนกำลังฉี่อยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอจะขี่รถเข้ามาทำไม
เอ้าแล้วผมจะรู้ไหมเนี่ยว่าคุณนั่งฉี่อยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ย อย่ามองนะอย่า เฮ้ยนี่แกจะถ่ายทำไมเนี่ยลบเดี๋ยวนี้เลยนะลบเดี๋ยวนี้
เออผมลบก็ได้ งั้นคุณก็บอกผมมาก่อนว่าบ้านน้าหญิงไปทางไหนเดี๋ยวผมลบให้
ตรงไปเจอสามแยกเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวา
Thank you ขอบคุณมาก
นี่ลบเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไว้ เดี๋ยว
ไอ้คนขี้โกงมาลบเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ไป
ไอ้ ไอ้บ้า
ไอ้ป๊อป ทำไมมึงมาสภาพแบบนี้ นัดดูตัวมาเลทตั้ง5 ชั่วโมงมึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
ลงกันดิแม่ ไปป่าไปดอยนู่นเจอหอยตัวเท่านี้
โอ้ไอ้ลูกโง่เอ้ย แล้วทำไมไม่ถามคนแถวนี้เขาเล่า
ผมถามแล้วแม่ ผมไปเจออีเตี้ยที่ไหนก็ไม่รู้มันน่ะหลอกผมผมก็เลยมาช้าเนี่ย
เออไปรีบไปเถอะป่านนี้แม่ผู้หญิงเขารอนานแล้วไป นี่สภาพอะไรของมึงวะเนี่ย
มีสบู่ป่ะแม่ น้าหญิงสวัสดีครับ ขอโทษด้วยนะครับที่ผมมาช้าพอดี ผมหลงนะครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ แค่รอตั้งแต่บ่ายถึงเย็นก็แค่นั้นเอง
อุ้ย
ซินเอ้ยซินพี่เข้ามาแล้วลูกเอาน้ำให้พี่เขาหน่อยซิน
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่ อีกางเกงในซูเปอร์แมนเนี่ย ที่มันหลอกผมให้ผมหลงทางนะครับ
เหรอ แม่ไอหมอนี่แหละที่มันเป็นโรคจิตแอบถ่ายคลิปหนูช่วงกลางวันอ่ะหน่อยขอสักทีเถอะ
มาดิมาเลยไป
แม่ ไอ้บ้านี่มาบ้านเราทำไมอ่ะ
ก็นี่แหละพ่อป๊อปที่แม่นัดมาดูตัวลูกไง
ฮะ ไอ้นี่เนี่ยนะ ไม่เอาอ่ะนี่กลับบ้านไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอเคผมก็ไม่เอาเหมือนกันครับไปแม่กลับบ้าน
ไปเลยไปเลยแล้วไม่ต้องมาอีก
เดี๋ยวก่อนค่ะ
อ้าว
กลับมาได้แล้วมั้งคะพี่พรดูท่าฝนจะตกหนักซะด้วยค่ะ อีกอย่างนี่ก็ใกล้มืดแล้วด้วย พักที่นี่สักคืนเถอะนะคะ
แม่กลับบ้านไปเลยนะไป
รบกวนด้วยนะครับน้าหญิง
พี่พรคะ บรรยากาศไม่ค่อยจะดีเลยค่ะ แบบเนี้ยมีหวังแทงกันยับก่อนพรุ่งนี้แน่ เอาไงดีคะพี่
ขวดเนี้ย น่าจะช่วยได้นะ กะว่าจะเอามาฉลองซะหน่อย
มันจะดีเหรอคะพี่
ดีสิ ไม่เคยฟังเหรอสหายสุรา เรามาดื่มกันดีกว่า อากาศแบบเนี้ย
ซินลูก ไปเอาแก้วมาหน่อยเร็ว
ตายเลย แม่เทเหล้าให้ผมทำไมเนี่ยรู้ทั้งรู้ว่าผมไม่ดื่ม
เอาหน่อยนะ ชิวๆ
ไอ้ลูกแง่เอ้ย
โอ้หนูซิน ดื่มหนักขนาดเนี้ยไม่กลัวเมาเหรอ
โอ้ยไม่ต้องห่วงแล้วค่ะไอ้เจ้าเนี่ยมันคอแข็ง
มาดิ
เอาดิ
มาดิครับ มาดิ
มาดิ
อ๋อ พอได้แล้วมั้งเดี๋ยวก็เมาหรอกลูก
สบายบือสะดือจุนแม่แค่นี้ชิวๆผมเนี่ยไม่อยากโชว์เฉย งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปเข้าน้ำแป๊บนะครับ
ครับครับ
โคตรกระจอกเลยมึงอะ
ใครจะจ่ออะ มาดิ
แม่งั้นเดี๋ยวหนูไปนอนก่อนนะ
อืมแม่ก็จะไปนอนแล้วเหมือนกัน พี่พรฝันดีนะพี่
ฝันดี เสียชื่อแม่พอนางพญาผงขาวหมดไอ้ป๊อปนะไอ้ป๊อป เฮ้ย นี่นอนด้วย
มาดิ ชอน มาให้จัดการซะดีๆ ไงจ๊ะเบบี พี่เด็ดปะ ทีเนี้ยจะเลิกปากดีได้ยัง
เด็ดจ้ะ แหม ก็ว่าทำไมถึงปฏิเสธลูกแม่ที่แท้ ก็ชอบแม่นี่เอง
แม่ทำไมวันนี้ถึงตื่นสาย แม่
อะไร ไอ้ป๊อป
มาพร้อมกันก็ดีละ อาทิตย์หน้า จัดงานแต่งเลยไหมคะ
ไอ้ป๊อปเล่นรุ่นใหญ่ซะละ ลูกกู
แม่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 
แม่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 ครับ